โอเค อันนี้เนี่ย ปกติโดยธรรมชาติเนี่ย มันจะมีลักษณะคือมีแผลก่อน มีแผลที่ต้นระหว่างไป อาจจะเกิดจากไฟท็อปเข้ามาก่อน แล้วก็ตามที่เราเห็นนี่คือสปอร์ฟิวซาเรียมนะ
สปอร์
ครับใช่
นี่คือสปอร์ฟิวซาเรียมหมดเลย
อืม
ราสีชมพู
ถ้าฟังที่ผมไปบรรยายอ่ะ เราจะเห็นว่าพอมาเริ่มมีแผลปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติถ้ามีแผลนะสปอร์มันจะเกาะด้านข้างก่อน เนี่ยใช่หมดเลยที่เป็นสปอร์นะฮะ
อันนี้มันจะมีแผลตรงนี้หน่อยนึง
มันจะมีแผลปุ๊บ
แล้วก็เข้ากิ่งเลย
พอมีแผลปุ๊บเนี่ยสปอร์มันจะเกาะด้านข้างที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นสปอร์ของมัน ซึ่งสปอร์พวกนี้ รู้ไหมครับ ตัวที่เก่งที่สุดเนี่ยในการทำลายสปอร์เนี่ย คืออะไร ไคโตซาน ปกติเวลาเราใช้ไคโตซานที่เราใช้ตามปกติเนาะ เวลาพี่ใช้พี่เพิ่มอัตราขึ้นไปเท่าเลย
ใช้ชุดหนึ่งต่อ1,000 ลิตร
สมมติพี่ใช้ชุดหนึ่งต่อ1,000 ลิตรใช่ไหมเวลาพี่จะมาฉีดแผลพวกนี้พี่ผสมเข้มข้นเลยก็คือตัวไคโตซาน
ตัวเดียว
ตัวไคโตซานเนี่ยพี่ผสมเข้มข้นเลยสมมติว่าพี่ลดหลั่นตามอัตราไปนะก็คือปกติพี่ใช้ หนึ่งซองต่อ1,000 ลิตรพี่ก็ขยับไปเป็น2 ซอง ได้เลย
แต่อะมิโนใช้ตัวซองเดียว
นะครับ อะมิโนใช้ตามปกติแล้วพี่ก็ใช้ร่วมกับตัวไตแท็บ พ่น เลยหลังจากพี่พ่นเสร็จปุ๊บอีกประมาณสัก7 วันพี่ก็เอาตัวเจนแบกพ่นตาม
ต้องขูดไหม
เอาไม่ต้องไอ้พวกนี้มัน
ค่ะ
ไฟท็อปกับฟิวซาเรียมต่างกัน
อ๋อ
ไฟท็อปพี่จะต้องขูดเพื่อจะให้ยานำซึมเข้าแผลแต่ถ้าแบบเพิ่งเริ่มต้นที่เพิ่งเริ่มต้นนะที่พี่เห็นนะพอพี่ฉีดแผลมันจะแห้งอย่างโดยที่ไม่ขูดแต่ถ้าเป็นฟิวซาเรียมพี่ไม่ต้องขูดขูดไปไม่มีประโยชน์ ถามว่าทำไมไม่มีประโยชน์ฟิวซาเรียมที่เราเห็นเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ย มันจะมาแปะอยู่ตรงนี้แล้วก็ย่อยจากข้างนอกนะครับมันย่อยจากข้างนอกมันไม่ใช่เข้าข้างในมานะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือมันแปะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะย่อยกิ่งเนี่ยเข้าไป พอย่อยกิ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเจาะได้แค่ท่อน้ำ
อืม
ถามว่า รู้ได้ยังไง ถ้ามันเข้าด้านล่างต้นนี้ไม่อยู่แล้ว
ใช่ถ้าเอาคอดินไป
ต้นนี้ไม่อยู่แล้ว
3 วันรู้เรื่อง
ถ้ามันเข้าด้านล่างต้นนี้ไม่อยู่แล้วถามว่าทำไมถึงไม่อยู่เพราะว่าเวลามันเข้าด้านล่างมันไปทำลายท่อน้ำด้านใน รากมันไม่สามารถดูดและส่งขึ้นได้แต่อันเนี้ยมันเข้าที่กิ่งเข้าที่กิ่งอาการของมันเนี่ยเขาเรียกว่าตายก็ไปตายโตก็ไปโตอยู่แบบนี้แล้วก็มันจะเริ่มทรงๆทรุดๆของมันอยู่อย่างนี้พอเวลาเราฟื้นสิ่งที่มันจะตอบสนองก็คือการแตกใบอ่อนการแตกใบอ่อนแล้วไอ้กิ่งพวกเนี้ยที่มันแตกมาที่เป็นลักษณะแบบนี้จะไม่แห้งอันนี้ที่มันแตกแล้วมันแห้งนี่คือตัวฟิวซาเรียมเนี่ยเป็นหมดเลย เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยนี่คืออาการ
กิ่งนี้ชัดเลยอาจารย์
นี่คืออาการใช่ครับนี่คืออาการของมัน นี่ก็เรียกว่าตัวฟิวซาเรียมซึ่ง ฟิวซาเรียมเนี่ยมันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยที่เราเห็นที่กิ่งแห้งๆที่เราเห็นเนี่ยต่อจากนี้มันจะเคลื่อนย้ายโดยลมสปอร์ปลิวเคลื่อนย้ายโดยลมก็วิ่งไปตามลมวิ่งไปตามลม พอวิ่งไปตามลมเสร็จปุ๊บสมมติว่ามันมาเกาะกิ่งนี้
ลาม
วิธีการของมันเนี่ยก็เขาจะย่อยให้กิ่งนี้เปื่อย แล้วก็เข้าไปโตด้านในนะครับทีนี้ ผนังเซลล์ของพวกเนี้ย ที่เราเห็นขาวๆเนี่ยที่เราเห็นขาวๆเนี่ย ผนังเซลล์ของมันมันเป็นไคตินพี่รู้จักไคตินไหม
ไม่รู้
พี่รู้จักไคโตซานไหม
รู้
ก่อนจะเป็นไคโตซานมันเป็นไคติน ไคตินก็คืออะไรเปลือกกุ้งกระดองปูนั่นแหละแข็งไหมครับ แข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวชีวพันธุ์เนี่ย ทั้งไตแถบและ